สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดโดยรอบบริเวณสถานศึกษาค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และรักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงทุ่มเทพระราชหฤทัยและพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ เพื่อพสกนิกรชาวไทย ทั้งยังทรงเป็นต้นแบบในการคิดสร้างสรรค์ทำนุบำรุง อนุรักษ์ สืบสาน และพัฒนาประเทศชาติ ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติ โดยทรงมีโครงการในพระราชดำริ พระราชดำรัสอย่างมากมาย เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อเป็นการร่วมกันแสดงความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการจัดบอร์ดนิทรรศการพระราชกรณียกิจ รวมทั้งพระอัจฉริยภาพด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน มีความจงรักใน 3 สถาบันหลักของชาติ วันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่า วันนวมินทรมหาราช โดยรัฐบาลได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนร่วมน้อมรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยขอให้ร่วมจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ หรือถวายเป็นพระราชกุศล ตามที่เห็นสมควรและเหมาะสม หลังจากเสร็จพิธีตักบาตร ทางคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ โดยร่วมกันทำความสะอาดโดยรอบบริเวณโรงเรียนค่ะ ปฏิบัติการจับลิงรอบที่ 5 ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ใกล้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ 600 ตัว ซึ่งลิงทุกตัวที่ถูกจับมาได้ จะถูกนำเข้ากรงสำรองชั่วคราว ณ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อรอการตรวจสุขภาพ ทำหมัน ทำสัญลักษณ์ต่อไปค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ยังติดตามปฏิบัติการจับลิงรอบที่ 5 ซึ่งเป็นวันที่ 6 ของปฏิบัติการจับลิง โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อย เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ตั้งกรงดักจับลิงขนาดเล็ก ตามจุดต่างๆ โดยรอบพระปรางสามยอด หลังจากที่มีการปรับแผนการจับลิงจากเดิมที่ใช้กรงขนาดใหญ่มาเป็นขนาดเล็กแทน เนื่องจากลิงสามารถเรียนรู้ได้มากขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้กรงดักจับลิงขนาดเล็ก วางตามจุดต่างๆ รอบพระปรางสามยอด และใช้อาหารล่อลิงข้างในกรง และเมื่อลิงเข้าไปกินอาหาร เจ้าหน้าที่ก็จะดึงเชือกปิดกรง ให้ลิงติดอยู่ข้างใน และขนย้ายลิง ไปที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีทันทีค่ะ แม้ว่าวิธีการดังกล่าวจะสามารถจับลิงได้ครั้งละตัว แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะลิงเรียนรู้ได้มากขึ้น ทั้งนี้ปฏิบัติการจับลิงรอบที่ 5 ที่เน้นเฉพาะลิงที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ กลุ่มพระปรางสามยอด โดยเจ้าหน้าที่ได้ตั้งกรงไว้ 3 จุด ประกอบด้วยที่ริมถนนวิชาเยน ข้างร้านชโยวานิช1กรง ที่บริเวณบนพระปรางสามยอด1กรง และที่จุดให้อาหารลิงด้านหลังพระปรางสามยอด ใกล้กับโรงหนังมาลัยรามาอีก1กรงค่ะ โดยวิธีการจับลิงใช้รูปแบบการจับแบบเดิม คือการใช้อาหารล่อลิงให้ลิงเข้าไปกินแล้วติดอยู่ในกรง โดยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เคยผ่านประสบการณ์ในการจับลิงมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งเคยได้ร่วมงานกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมาก่อน จึงมีความชำนาญและรู้วิธีการจับลิงเป็นอย่างดีค่ะ และมีการรายงานว่าเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ได้จับลิงเพิ่มอีก 35 ตัว ทำให้ยอดรวมปฏิบัติการจับลิงรอบที่ 5 สามารถจับลิงไปรวมทั้งสิ้น 583 ตัว ใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้ 600 ตัว คาดว่าอีกเพียง1วันก็จะทำได้ตามเป้าที่วางไว้ โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมทำหนังสือประสานไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มารับช่วงต่อในการดำเนินการตามขั้นตอน ทั้งการทำหมัน ตรวจสุขภาพ ทำสัญลักษณ์ต่อไป ขณะที่ลิงที่จับมาได้ถูกนำเข้ากรงสำรองชั่วคราว ณ สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ที่มีบ่อน้ำบันไดลิง ชั้นที่ต่อเติมเป็นที่นอนของลิง โดยให้ลิงได้แสดงพฤติกรรมได้อย่างเต็มที่ ให้ลิงได้อยู่อย่างสุขสบายค่ะ เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการตรวจสอบซ่อมแซมไฟฟ้าเกาะกลางถนนนารายณ์มหาราช หลังบางช่วงดับ โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการแก้ไขทันที เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีแสงสว่างเพียงพอ พร้อมทั้งยังได้ซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ลงพื้นที่ตรวจเช็ค และบำรุงซ่อมแซมไฟฟ้าเกาะกลางถนนนารายณ์มหาราช หลังจากพบว่ามีบางช่วงที่ไฟฟ้าเกาะกลางดับ โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เข้าตรวจสอบและแก้ไขทันทีค่ะ โดยได้ทำการเชื่อมต่อสายไฟฟ้าให้ใช้งานได้เหมือนเดิม พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการบำรุงซ่อมแซมโคมไฟ เปลี่ยนหลอดไฟ ตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ดับให้กลับมาใช้งานได้อย่างเดิม รวมถึงดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของวงจรไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ต้องใช้รถกระเช้าเพื่อขึ้นไปดำเนินการแก้ไข ทั้งนี้ต้องขออภัย ผู้ใช้รถใช้ถนนหากไม่ได้รับความสะดวกสบาย ในขณะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ ทั้งนี้ระบบไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่มีส่วนช่วยลดการเกิดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งการให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชน ถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรี หากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะเสียหายหรือชำรุด สามารถส่งคำร้องมาได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี จะเข้าไปตรวจเช็คและบำรุงซ่อมแซมต่อไปค่ะ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้วางนโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานต่างๆ สู่การเป็นเมืองน่าอยู่และปลอดภัยอย่างยั่งยืนค่ะ โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบาย เช่น สานต่อโครงการก่อสร้างถนนที่ดำเนินการไว้แล้ว เพิ่มเส้นทางคมนาคมขนส่ง ตามแผนผังระบบคมนาคมขนส่ง ที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวม เพื่อความสะดวกของประชาชนในการสัญจร และรองรับการขยายตัวของเมือง การปรับปรุงบำรุงรักษาถนน ภายในเขตเทศบาลให้ได้มาตรฐาน ติดตั้งปรับปรุงบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าสาธารณะ ให้ครอบคลุมพื้นที่ภายในเขตเทศบาล ส่งเสริมสนับสนุนและร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ในถนนสายสำคัญภายในเขตเทศบาล ส่งเสริมสนับสนุนการเปลี่ยนโคมไฟฟ้าสาธารณะในเขตเทศบาล ให้เป็นหลอดไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อประหยัดพลังงาน เพิ่มความสว่าง เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ปลอดภัยอย่างยั่งยืนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ